นี่ฮะ เดี๋ยวลองถอยออกไปก่อน ปึ๊บ พอหันหลังกลับไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เป็นอย่างนี้แล้ว เป็นอย่างนี้แล้วครับผม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับในช่องของ Style Champ นะครับผม วันนี้นะเราก็อยู่กันในช่วงของพิกัดหลอนนะครับผม พิกัดหลอนในวันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปพบกับคอกม้าร้างครับผม คอกม้าร้างนี้นะฮะก็อยู่ในประเทศไทยนั่นเอง นี่นะฮะเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บนี่นะฮะแล้วนะครับผม นี่นะฮะ Garden City นี่นะฮะกดให้ดูเลย จืดจึง อยู่นี่เอง นี่นะฮะ พิกัดนี้นะครับผมอยู่ในแถวเส้นบางนานะครับผม นี่อยู่แถวเส้นบางนา อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ดู อันนี้คือเส้นบางนานะครับผม นี่อันนี้นะฮะคือเส้นบางนาถนนบางนานะครับผม นี่เส้นบางนานะฮะ ตรงนี้ก็ อยู่แถว ในซอยนะครับผม ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่แถวแถว ประมาณกม.29นะครับผม ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ เส้นนี้นะครับผมเคยขับผ่านแล้วผมเห็นสถานที่แห่งนี้ผมก็เลยสงสัยว่า มันคืออะไร ซึ่งเรามองภายนอกเนี่ยคือมันก็ น่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ต้องพูดมากเลยก็แล้วกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวลองลงพื้นที่เลยแล้วกัน นี่นะเดี๋ยวผมก็กดตัวลงไปเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวลงตรงนี้ดีกว่า ปึ้ง นี่ฮะ ข้างๆมันเป็นก่อสร้าง นี่นะฮะ อันนี้คือ เป็นหมู่บ้านด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านนอกเนี่ย เป็นคล้ายๆเหมือนแบบเป็นคอกม้าครับผม เนี่ยอยู่ถนนเส้นนี้เลยแล้วผมลองกดไปดูกัน นี่ อันนี้คือล้างทั้งแถบเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองกดไปดูจืด จืด อ้าว นี่ฮะตรงนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมดูดิ ผมกดมาตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะกดมาตรงนี้ปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลย คืออันนี้คือน่าจะเป็นแบบว่าของเก่าของเขาอะครับผม ก่อนที่มันจะล้างอะครับผม อันนี้คือก่อนที่จะล้างนะเดี๋ยวผมลองเดินหน้าไปดูปุ๊บ เนี่ยฮะ อันนี้คือก่อนที่จะล้างนะครับผม คือแบบหรูหรา ดูโอเคมากเลยอะ นี่นะฮะ กดเลื่อนดู อันนี้คือก่อนที่มันจะล้างนะครับผม คือถ้ามองจากด้านในเนี่ย มันจะเป็นหมู่บ้านเข้าไปเลยอ่ะ นี่ได้ดู คือเราไม่สามารถเข้าไปสำรวจด้านในได้นะ เพราะว่า GPS เขาเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองถอยออกไปก่อน ปุ๊บพอหันหลังกลับไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เป็นอย่างนี้แล้ว เป็นอย่างนี้แล้วครับผม เป็นอย่างนี้เลยแล้วเราพอเรากดเข้าไปนะฮะมันก็เป็นอย่างนี้ ถึง <laughs> คืออันนี้น่าจะเป็นเขามาถ่ายตอน หลังจากที่มันล้างไปแล้วครับผม เนี่ยนะฮะผมขับรถผ่านเส้นนี้ แล้วผมก็มาเจอหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะข้างในเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านนะครับ ผมเคยลองขับรถเข้าไปในช่องนี้นะครับผมครั้งหนึ่งนะ สองข้างทางเป็นศาลพระภูมิครับอย่างน่ากลัวเลยนะฮะ แต่ถามว่าที่นี่มีผีไหมไม่มีหรอกครับผมเพราะว่าที่นี่นะ มีคนมาถ่ายทำมิวสิกด้วยนะครับผม เนี่ยชั้นบนเนี่ยครับผมที่เราเห็นนะฮะ ชั้นบนนะฮะแล้วก็ ด้านบนที่เราเห็นนี่ก็คือเขามี เป็นนักดนตรีอะครับผม เขามาแสดงมิวสิกที่นี่นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาขออนุญาตกับใครนะครับผม แต่ลองเลื่อนดู นี่ นะฮะเขามีติดป้ายไว้เรียบร้อยเลยว่า ขาย เนี่ยฮะมีรถจอดด้วยด้านใน มีรถจอดนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยอ่ะก็มีคนเขาเข้ามาทำงานในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมทำงานณที่นี้ก็คือเหมือนแบบว่ามาถ่ายมิวสิก มาถ่ายวิดีโอครับผม แต่เราไม่รู้ว่า เขาขออนุญาตกับใครนะครับผมแต่ถ้าเราเข้าเองโดยพลการเนี่ย ยังไงก็ผิดกฎหมายแน่นอนครับผมเพราะเขาติดป้ายอย่างชัดเจนที่นี่ ก็คือที่น่าแปลกก็คือ มันน่ากลัวนะฮะแต่ถามว่ามีผีหรือมีอะไรไหมผมว่าไม่มีหรอกนะฮะเพราะถ้ามีคนที่เขามาถ่ายทำที่เนี่ยคงไม่น่าจะมาถ่ายทำกัน ได้สำเร็จหรอกเนาะคงจะเจออะไรกันมั่งแหละแต่แค่สถานที่มันน่ากลัวเท่านั้นเองนะครับผม ดู เห็นไหมฮะ แค่สถานที่ที่นี่มันน่ากลัวเท่านั้นเอง นะครับผม ก็นะคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ผมขับรถผ่านนะฮะ แล้วก็สงสัยในส่วนที่ผมเห็นนะฮะผมก็เลยลอง search หาจนได้อะครับผมว่ามันคือ สถานที่แห่งนี้มันคืออะไร แล้วผมก็ไปนั่งอ่านมาก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรคอกม้าเก่านะฮะคอกม้าเก่าที่เราเห็นเนี่ย ส่วนด้านในนะฮะมันก็จะเป็น หมู่บ้านนะฮะ มันเป็นหมู่บ้านข้างในเนี่ย จะลองกดดูมุมสูงสิ กดดูมุมสูง เนี่ยฮะกดดูมุมสูงเนี่ย ถ้าสมมุตินะฮะเราเข้าจากถนนใหญ่ใช่ไหมฮะตรงด้านหน้าตรงนู้น นะฮะตรงเนี้ยน่าจะเป็นตรงนี้โอเคที่เราเห็นนะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเลยมันจะเป็นหมู่บ้าน นะฮะแต่คอกม้าเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้า นะฮะคอกม้ามันจะอยู่ด้านหน้าที่เขามาถ่ายทำมิวสิกอะ แต่หมู่บ้านเนี่ยมันจะอยู่ด้านในนะฮะ แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าร้างหรือเปล่านะเดี๋ยวลองกดลงไปดูได้ปะ กดดูได้ไหมเดี๋ยวลองดู ลงไม่ได้ ลงไม่ได้นะครับผม สถานที่แห่งนี้นะฮะเขาก็ประกาศขายกันแล้วนะครับผม เพราะว่าที่ผมไปอ่านในเพจในตามไอ้เนี่ยเขาก็ประกาศขายกันแล้วนะฮะ อันนี้คือก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่หนึ่งนะครับที่ มันเป็นที่ร้างนะครับผมแล้วก็ผมก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะ ผมก็เลยลองมา search หาข้อมูลดูแล้วก็ลอง มา ดูในพิกัดนะครับผม ก็ผลสรุปก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะ เกี่ยวกับพิกัดหลอนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่มีพิกัดอะไรแปลกๆนะฮะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็พร้อมกับพิกัดนะครับผมแล้วก็บอกว่าจะพาผมไปดูอะไรนะเดี๋ยวผมก็จะลองเข้าไปชมให้แล้วก็มา ทำคลิปลงให้นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับ